สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour นะครับ ก็ ข้าวนะครับ ราคาพุ่งสูงครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ราคาสูงมากนะครับ ข้าวเปลือก มะลินะครับ แห้งนะครับ ตามแต่ละจังหวัดนะครับ ราคาพุ่งสูงครับ หลังจากการเก็บเกี่ยว ฤดูการทำนานะครับ นาปีนะครับ แต่ละภาคของเกษตรกรนะครับ ในมาดูนะครับในโซนภาคอีสานนะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ แห้งนะครับ รับซื้อนะครับในสถานที่รับซื้อนะครับ โรงสีครับ ราคานะครับตันละ 13,400 บาทถึง 15,000 บาทนะครับโหในโซนภาคอีสานนะครับ รับซื้อนะครับ บางจังหวัดนะครับ รับซื้อถึง 1 ตันละ 15,800 บาทนะครับ แล้วแต่จังหวัดนะครับ เพราะว่า สถานที่รับซื้อนะครับ โรงสีนะครับ ผู้รับซื้อเนี่ยจะให้ราคาแตกต่างกันแค่ 200 บาทถึง 300 บาทนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับ
ราคาที่สูงนะครับ ก็เกษตรกรที่ เก็บเกี่ยวฤดูกาลปี 2566/67 นะครับ ที่ตากเก็บไว้นะครับ ตรงนี้นะครับจะได้ประโยชน์มากนะครับ ส่วนเกษตรกรที่ เกี่ยวนะครับ แล้วขายเลยนะครับ ก็มีภาระจำเป็นนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันเกษตรกรนะครับ บางท่านนะครับต้องไป จ่ายค่ารถเกี่ยวค่าปุ๋ยนะครับ ค่าเช่านานะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการทำนาแต่ละฤดูกาลเนี่ยจะสูงมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ข้าวหอมมะลิในโซนภาคเหนือตอนล่างนะครับ ที่เกษตรกรเพาะปลูกในปี 2566/67 นะครับ ที่สถานที่รับซื้อนะครับ รับซื้อในราคาตันละ 12,500 บาทถึง 15,200 บาท โอ้โห สูงครับ ในโซนภาคเหนือตอนล่างนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ ที่เกษตรกรปลูกกันในนาปีนะครับ รับซื้อสูงมากนะครับ ตันละ 12,500 บาทถึง 15,200 บาทนะครับ นอกจากราคาข้าวหอมมะลิแล้วนะครับ มาดูข้าวเปลือกเจ้านะครับ นาปีนะครับ ในโซนภาคกลางนะครับ ก็ สถานที่รับซื้อนะครับโรงสีนะครับ ก็รับซื้อสูงเช่นกันนะครับ ก็รับซื้อตันละ 12,400 บาทนะครับ สูงสุดนะครับ รับซื้อเลย 13,000 บาท ถึง 13,500 บาทนะครับโหต่อตันนะครับ สูงมากนะครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับ รับซื้อที่ราคาที่สูงมากนะครับ ส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีนาปี 2566/67 นะครับ สถานที่รับซื้อนะครับ รับซื้อตันละ 12,000 บาทนะครับ ถึง 13,600 บาทต่อตันนะครับ ราคาที่สูงมากครับ บางจังหวัดก็ 13,700 บาทนะครับ ก็อันนี้ครับ ก็แต่ละจังหวัดก็รับซื้อบวกลบตันละ 100 บาทถึง 200 บาท นอกจากข้าวหอมมะลิแล้วนะครับ ข้าวเจ้าแล้วนะครับ ข้าวปทุมธานีแล้วนะครับ ก็ยังมีข้าว เปลือกเหนียวนะครับ ในโซนจังหวัดภาคอีสานนะครับ ภาคกลางบางจังหวัดแล้วก็ภาคเหนือที่ปลูกกันนะครับ พี่น้องครับ สถานที่รับซื้อข้าวเหนียวนะครับ ก็สูงเช่นกันนะครับ รับซื้อตันละ 12,700 บาทถึง 13,500 บาทนะครับต่อตันนะครับโอ้ราคาที่สูงมากข้าวเหนียวนะครับข้าวเปลือกนะครับข้าวเหนียวเมล็ดคละนะครับ ก็ราคาสูงเช่นกันนะครับ ในภาคอีสานภาคเหนือนะครับก็รับซื้อสูงนะครับข้าวเหนียวเมล็ดคละนะครับตันละ 11,000 บาทถึงตันละ 13,500 บาทต่อตันนะครับ ได้ราคาที่สูงมากนะครับเพราะว่าสถานที่รับซื้อเนี่ยโอ้ปีนี้นะครับส่งท้ายปีเก่าแล้วพี่น้องครับราคาข้าวเปลือกนะครับรับซื้อราคาที่สูงมากนะครับ ราคาข้าวเป็นทุกปีนะครับเพราะว่าหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเกษตรกรขายข้าวหมดแล้วนะครับไม่ได้เก็บข้าวสต็อกเอาไว้นะครับเกษตรกรนะครับจำเป็นต้องขายข้าวนะครับตอนนี้ราคาข้าวเปลือกก็ขึ้นสูงนะครับ ตามกลไกทางตลาดปี 2566 นะครับก็ข้าวพุ่งสูงส่งท้ายปีนะครับ ปีหน้านะครับปี 2567 นะครับคาดว่าข้าวนะครับข้าวเปลือกเนี่ยราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นอีกนะครับ ครับหวังว่าในฤดูกาลหน้านะครับปีเพาะปลูกนะครับปี 2566/2567 นะครับพี่น้องครับตามที่รัฐบาลนะครับ แล้วก็ตามที่นโยบายของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ประกาศลดนะครับ ปุ๋ยนะครับลดยาเคมีนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายของเกษตรกรนะครับที่ประกาศเอาไว้นะครับหวังว่าจะ ใช้มาตรการตรงนี้นะครับ มาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในการเพาะปลูกในฤดูกาลหน้านะครับปี 2566/67 นะครับพี่น้องครับก็ถ้า รัฐบาลทำได้นะครับเกษตรกรก็ จะลดภาระค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ยน้อยลงนะครับแล้วก็เราก็มารณรงค์นะครับไถกลบตอซังข้าวเพื่อลด ปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อที่ได้ข้าวมีคุณภาพนะครับแล้วก็จะมีการประกาศรับรอง8สายพันธุ์ข้าวนะครับที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่จะประกาศในเดือนเมษายนปี 2567 นี้ครับจะมาดูว่าเป็นข้าวพันธุ์ไหนบ้างนะพี่น้องครับถ้าแต่ละภาคนะครับต้องดูชนิดข้าวแต่ละภาคด้วยว่าพื้นที่นะครับ สภาพภูมิอากาศนะครับที่จะเหมาะในการเพาะปลูกว่าข้าวพันธุ์ทั้ง8ชนิดนี้นะครับจะเหมาะ ในการปลูกในภาคไหนบ้างนะครับพี่น้องครับก็รอติดตามข่าวนะครับเพราะฉะนั้นในโซนภาคอีสานนะครับก็จะเป็นข้าวหอมมะลิกข15กับข้าวหอมมะลิ105อันนี้เป็นตัวยืนอยู่แล้วนะครับเป็นราชินีแห่งข้าวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกษตรกร สามารถผลิตข้าวที่มีคุณภาพเพราะข้าวหอมมะลิเนี่ยใช้เวลาในการเพาะปลูกนะครับ ใช้เวลานานนะครับ120วันนะครับพี่น้องครับ จะได้เก็บเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นข้าวอายุสั้นนะครับก็จะเหมาะในการทำนาปรังนะครับ ในโซนภาคกลางนะครับในพื้นที่ที่ใกล้ชลประทานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะในโซนตรงนั้นนะครับแต่ว่า8สายพันธุ์นี้ ก็มาลุ้นว่าในโซนภาคอีสานนะครับ จังหวัดไหนบ้างพื้นที่ไหนบ้างที่จะเหมาะในการปลูกใน 8 สายพันธุ์นี้นะครับ ว่าจะได้ผลผลิตที่สูงขึ้นไหมนะครับ ตามที่จะประกาศรับรองสายพันธุ์ 8 ข้าวสายพันธุ์นะครับที่ดีที่สุดนะครับ ที่จะประกาศในเดือนเมษายนนี้นะครับ รอติดตามข่าว รอติดตามชมนะครับพี่น้องครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับ มา ร่วมกันพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพที่มีผลผลิตสูงๆนะครับ ครับรับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ